สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนที่ชื่อว่าคุณภูมินั่นเองนะ แล้วตอนนี้
เออเต้ย
เขาก็อัดมาเหมือนกันเนี่ยแต่ skin เขาอาจจะโชว์กากหน่อยเนี่ย
มึงปรับไป เออมึงปรับไป
นี่ skin ผมคุณดู
ไหนหาแป๊บนึง
อ้าวหลุด
กูไปเปลี่ยนอะไรกินก่อน
นะเดี๋ยวระหว่างรอก็เดี๋ยวขอรอคุณภูมินิดนึงนะฮะเนื่องจากเขาไป เปลี่ยน skin นะฮะเป็นไอหัวแดงโล้นนะฮะ นะแขนผอม ผอมมาก แล้วเขาเซิร์ฟแล้ว
เคมาแล้ว
เดี๋ยวจะไม่ให้เขาเซิร์ฟเขาแล้วกันนี่คุณดูเดี๋ยวดู skin ผมคุณ
นะ อ๋อ
หันหลังมาดู
ไอ้ห่า
พระราชาพระราชา
ไอ้ห่าอย่ามันฟูเลย
เดี๋ยว เท่เปล่าเท่เปล่า
เออ แต่ว่าแม่งทำให้ผมดีดิ
อะไร
ทำไอ้นี่ให้ผมที
อะไรอ่ะ
ทำให้แม่งหันหัวช้า คือไม่ค่อยทำนาน
ช้าละอ่ะ โอเคนะเดี๋ยว ตามที่บอกครับว่าจะเล่น hardcore นะเราก็จะมาเล่นกันเลย
ทัดคอนะ มึงว่าตัดไม้อยู่เนี่ยมึงก็ไปตัดคนละต้นกันดิฮะ
โอเคครับโอเค เฮ้ยเจอหมู่บ้านว่ะ
ฮะ ABC อ่ะ
คุณตามมาเลยเร็วรีบมา
แป๊บนึง
ทางนี้ทางนี้
ไหน
ทางนี้เห็นเปล่าวะ
อุ้ยเจอหมู่บ้านจริงด้วยว่ะ ผมว่าพวกเราเนี่ยไม่ต้องสร้างบ้านกันเถอะผมว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละดีแล้วนะ
ปกป้องปกป้องด้วยปกป้องปกป้อง
เออนะ
เฮ้ยสามารถแลกของได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน
คือแม่งอัปเกรดมาปุ๊บผมก็ลองมาเล่นกับ
ออกอาการแหลกๆแปลกๆเอ้ยเอ้ย NPC
นี่เลยละไอ้ห่า
ไม่สามารถแลกของได้อะ จริงครับจริงครับเมื่อกี้กดค้างที่ NPC แล้ว กดค้างคุณกดค้าง
แลกของไม่ได้
เสียดาย
นะแต่ถ้าแม่งแลกของได้อีกอย่างโอ้ยอ่ะมันดีเลยอ่ะ
แล้วผมลืมบอกเวอร์ชันนี้ครับมีแม่มดอยู่แล้ว เอ้ยอาหารผมลดมากเลย
ฮะ
ขออาหารหน่อย
ไม่มี ก็ไปหาในหมู่บ้านในเรือดิ
เจอข้าวแล้วเจอข้าวแล้ว
เออแม่งใช้ข้าวก็ได้ ผมว่าผมจะเอาเป็นหอหลังใหญ่เนี่ยหอเนี้ยนะ
ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคค่อยขยายใช่ไหม
เอ้ยผมว่าผมจะอยู่บ้านเดียวกับคุณอะ
ก็บ้านเดียวนั่นแหละที่หอหลังใหญ่นั่นแหละ
ผมว่าเดี๋ยวผมขอเลือกเองก็แล้วกันนะ จะให้ใครเลือกเอง
ผมแล้วกัน
โห มาเลือกบ้านที่ ผมฉลาด
เอาห่อหมกถ้วยหนึ่งห่อหมกถ้วยหนึ่งเอามั่ง
เนี่ยผม
มึงด่าใคร มึงด่าใครมึงรู้มั้งไหม มึงด่าใคร
อะไรวะ
มึงด่าใครอีโด
ไม่ด่ามึงโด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 
ทำมึงแค่ทีเดียวเอง ไอ้ภูมิเดี๋ยวตาย
เนี่ยมึงก็ไม่รู้ไอ้
ตายแล้วเกมเราจบเลยนะ
ไปดูก่อน นะ
ทางขึ้นมีไม่ยอมขึ้นฉลาด ทางนี้คนข้างหลังมี NPC นี่ก็รำคาญชิบเป่งเลย
ไอ้เหี้ยแม่งว่าเปิดประตูอยู่นั่นแหละ เต้ยเอาไงเต้ยเพื่อนเอาไงเดียว
แล้วแต่คุณนะ คุณจะเรียกเอ้ยโทษทีคุณจะเรียกผมว่าเต้ยก็ได้แล้วแต่
เต้ยเต้ยเต้ยมานี่หน่อย อยู่บ้านอ่ะ
เอาหลังนั้นก็ได้เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน แถวนี้อุดมสมบูรณ์แกะก็เยอะ
เดี๋ยวเราจะแยกเตียง นอนกันนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะนอนข้างผม แล้วส่วนคุณนอนตรงนี้เลยนะ นอน
ไม่ต้องถามแล้วว่าคุณภูมิเขา เพิ่งทำ channel คลิปยังไม่เพิ่งทำวันนี้กับผมนี่เองครับ ผมมาทำนานแล้วแหละแต่คุณกายอ่ะเอ้ยคุณภูมิอ่ะ เพิ่งทำวันนี้
นั่นสิ ถามว่าทำไมพี่เล่นไม่ค่อยคล่องครับคือแม่งมันเกิดอาการบักนะ
รู้สึกว่ามันเพิ่งทำคลิปยังไม่มีใครถามคุณทีไม่ใช่เหรอ รู้สึกว่าคุณภูมิเพิ่งทำคลิปยังไม่มีใครถามคุณทีไม่ใช่เหรอ แล้วมีคนคอมเมนต์มาได้ไง
ไม่ มันไม่ใช่ แต่ว่าไอ้นี่เก่าผมมาแต่ผมไม่มา
channel เก่าคุณเนี่ยนะ ในคอมเหรอ
แล้วก็อะไร
ชื่อว่า ถุย
นะ การที่มันยืนอยู่เนี่ย เอ้ยทางการที่ผมไม่อยากเล่นนะครับแม่งคือแม่งบั๊ก
อะไรวะ
นะ เดี๋ยวก็รู้เองเลยฮะ
ด่าใคร ด่าใคร
นี่แหละ
อ้าวคุณภูมิอยู่ไหนวะ
กูตัดไม้อยู่เนี่ย
อ๋อโอเค กล่องครับอยู่ไม่เป็นไร
นี่แหละเลือกบ้าน
ผมได้เตียงแล้ว ครับเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณ
ติงไงบ้าน
ฮะ อ๋อคันตีน
เล่นเลยค่ะ นะโอเค นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้เนี่ยนะมาครับเป็นเก้าอี้นะ เผื่อตอนเราต้องหาอะไรพวกนี้นะ จะเอากล่องครับเนี่ยผมมีอยู่สองอันเนี่ยผมจะติดตัวไปด้วยนะผมจะให้เต้ยคุณเต้ยอันหนึ่งอะแล้วส่วนกูก็อันหนึ่ง โอเคคนละอันนะ เผื่อตอนเราต้องมีปัญหาการค้าแล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย
แล้วคุณเห็นป้ายชื่อผมไหม
ไม่เห็น
แต่ผมเห็นคุณอะไร
อ๋อ เห็นแล้วเนี่ย มึงก็เขียนชื่อดิ
เขียนชื่ออะไรมั้ง
เขียนชื่อบ้านไหนห่า
โอ้ยหลุด
อุ้ยไอ้ห่าฟุตเหล็ก นะถามว่า
ไม่เป็นไรท่านผู้ชมออกอาการหลุดแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอคุณภูมิก่อนครับ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
มายังครับ
แม่งเข้าไม่ได้อ่ะ เกิดปัญหาแล้ว
เซิร์ฟผมดีกว่าครับ
ตัวมึงก็ตามใจเลย
โอเคครับขออนุญาตลาไปก่อน